กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทูเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่เข้า store ไทยอีกแล้วนะมีภาษาไทยด้วยก็มาลองกันดูว่าน่าเล่นมากขนาดไหนเนาะก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะแล้วก็โดยเฉพาะแพ็ค Cover นะตอนนี้ก็รับเติมทุกแพ็คเลยนะฮะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยนะฮะ ก็ทักมาได้เลยครับแล้วก็มีกิจกรรมส่งท้ายปีนะฮะ รับแคมเปญเนาะเติม200 บาทขึ้นไปก็ส่งท้ายปีนะฮะของรางวัลใหญ่มากนะฮะก็ติดตามที่เพจแล้วก็ลิงก์ นะฮะแล้วก็รายละเอียดใต้คลิปเลยครับแล้วก็เติมเกมเติมถูกเติมไวต้องโอท็อปอัพนะ ดูว่าเกมนี้จะขนาดไหนเนี่ย ก็มา store ไทยแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะ อ๋อนี่เหรอ เอาตัวนี้แล้วกันนะผม ยังไม่ได้เลือกเลย ไป ไม่ต้องตั้งชื่อนะฮะ ก็มาดูว่าในโลกของ แนวนี้นะเป็นยังไง ผมแพ้พูดผิดพูดถูกเนี่ยขออภัยด้วย ปวดหัวเนี่ย สมองได้กระทบกระเทือน แดกเลยช่วงนี้นะ ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปเนาะ ก็นี่ครับผม โลกแห่งการผจญภัยนะฮะ เดี๋ยว ตั้งปุ่มก่อนนะผมเพราะว่า มือถือเล่นได้สบายอยู่แล้วนะแต่ว่าโปรแกรมเราต้อง ตั้งสักหน่อย อ่ะจะเป็นแนวแอคชั่นนะครับผม ก็ ผจญภัยในโลกกว้าง เจอกับ monster นะฮะ store ไทยล่าสุดเลยนะ มี skill ด้วยนะครับผม ก็ผมไม่เคยลองมาก่อนนะแต่ว่า ต้องลองดูอะนะว่ายังไงนะ อ๋อนี่ไง skill อ๋อนี่ โอเคอยู่นะ ขอเปิดเสียงหน่อย skill ลบพุ่งชนนะอันนี้น่าจะเป็น dash หลบนะฮะ อันนี้ก็เจอแบบ น่าจะเป็น NPC นะผม นี่ก็น่าสนใจนะ เกมสมัยก่อนนะครับผมที่เป็นแนวแอคชั่นแต่ว่านี่มันภาพสวยเนาะ ดูดีอยู่ครับผม ก็ไม่ยากนะวิ่งตามนี้เลย จัดการอะไรนะ quest ซ้ายมือนะบอกว่าจัด กำจัด monster ถึงเลเวล10เลยเหรอ อันนี้ได้ไหมอ๋อนี่ก็เฮ้ยอันนี้ฟาร์มของได้ครับ หลังจากผนึกปรากฏขึ้นสิ่งชีวิตเหล่านี้เริ่มกลายพันธุ์นะถ้าพวกมันจะอัพเลเวลได้โอเคนะฮะ ใส่ skill ไปเลยไปเยี่ยงนะ โอ้ถึงจะเป็นเกมเล็กแต่ก็สเปคโอเคอยู่นะ <laughs> สเปคเล็กแต่ว่ามันก็โอเคอยู่นะ เนี่ย อ๋อเขาบอกเราแข็งแกร่งแผนที่อยู่ดูขวามือบนนะครับผม ใช้ skill โอ้ skill เรามีแค่ อัพได้นิดเดียวอยู่เลยเนาะ ได้อีกแล้วครับ skill นี้ เราใส่ฟ้าดีกว่า การพุ่งชนทำให้ เอานี้ดีกว่านะผม นี่ไม่ต้องสนใจแล้วนะฮะลุยอย่างเดียว จะเป็นเกมเล็กๆแต่ว่าก็น่าเล่นนะมีภาษาไทยด้วยนะผม เนี่ยมันจะมี barrier รอบๆสีแดงเนาะเราต้องทำ quest ให้ครบนะฮะ ในบริเวณที่เขากำหนด ผมเห็นนะแผนที่ขวามือมีบอสแล้ว ก็ถือว่าออกสำรวจได้นะ เนี่ยเราไม่ต้องวิ่งตาม NPC ก็ได้นะออกสำรวจ เดี๋ยวนะ ถ้าจะให้ได้อรรถรสก็ต้องนี่ด้วยนะฮะ อัพ HP ตีบวก ก็ทุกอย่างจะเพิ่มขึ้นเนาะเอานี้ดีกว่า นี่นะแล้วแต่เพื่อนๆเลือกเลยนะว่าจะเอาอะไรบ้าง โอเคนะฮะ เลือกอัพ skill ได้นะแล้วก็ สำรวจแผนที่นะฮะโลกกว้างนะฮะแล้วก็จะได้เลเวลเนาะ นี่ง่ายขึ้นเลย เห็นไหมพออัพเลเวลเสร็จปุ๊บแล้วก็อัพ skill ต่อนะฮะ อันนี้ลองนี่ดีกว่าน่าจะแรงขึ้น เนี่ย โอเค อันนี้คือ warp นะฮะ คลิกแผนที่ดูนะฮะ สามารถ warp ได้นะฮะกดที่อยู่ใกล้ที่ warp ตรงนี้เนาะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ คืออะไรวะ เอานี้ดีกว่านะฮะให้มันแรงขึ้น แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ ผมก็ อันนี้คืออะไร ผมเปิดแล้วไม่ได้วะซ้ายมือนะฮะไม่เป็นไร อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ก็วิ่งไปดูฮะ เฮ้ย เกมเล็กสเปคแรง เปิดวาร์ปครับผมตามที่เขาบอกให้เปิดเนาะ โอเคนะฮะ NPC ก็จะไม่แนะนำ อันนี้ก็เก็บไปก่อน ตีเอ้ยน่าจะไปตีบอส อันนี้พวกไหก็ตีเอาของได้นะ เฮ้ย เราน่าจะต้องไปตีบอสแล้วนะ ก็เหมือนแบบแนวแอคชั่นนะแต่ว่าสำรวจโลกได้ด้วยนะสำรวจแผนที่เห็นไหม อยากเก็บ EXP ก็ก่อนตีบอสก็วิ่งมาเก็บของตรงนี้ได้นะ แล้วก็ไปครับ นี่เจอแล้วบอส มาไหม มาเลยครับตัวเบลเลอร์เลย ใช้ท่าไม่ตายก่อนเปี้ยงเขาให้นะ เปี้ยงอีกทีนึง เฮ้ย อย่าลืมวิ่งไปเก็บน้ำยาด้วยนะ ก็ถือว่าต้องใช้ skill play ในการเล่นพอสมควร นี่เห็นไหม เฮ้ยทำไมเก็บไม่ได้อะ up skill นะผม หาอันที่แรงๆนะที่เราว่าแรงแล้วเราก็เก็บไป เหมือนกันนี่ฮะ เอานี่เลย นี่ต่อ โอเค เฮ้ย <laughs> ทำไมปลดไม่ได้เหรอ เฮ้ย นี่ไง โอเคนะต้องเก็บของก่อนถึงจะไปได้นะ ก็เพลินอยู่นะ นี่ โอเคเลยครับฉากแรกก็ไม่มีอะไรนะ งงๆเหมือนกัน <laughs> แล้วก็มีใส่อุปกรณ์นะ แล้วก็ อันนี้ ใส่ได้ปะ ใส่ได้ครับผม อ๋อมันมี ให้ดูด้วยนะว่าอันไหนพลังมากกว่าอันนี้คะแนน43อันนี้42แล้วก็เอานี้อันไหนพลังมากกว่าเราก็ใส่ไปนะเห็นไหม แค่นั้นเองนะฮะ อันนี้เปิดฟังก์ชันแล้วมีการสร้างบ้านด้วยนะครับผม นะฮะ เอานี้ครับผมสร้างอาคาร อาคารก็จะอันนี้ให้น่าจะเป็น ที่อัพน้ำยาเนาะ นี่ฮะ แล้วก็ ง่ายๆเล่นตาม quest นะครับไม่ยากนะเล่นตาม quest แล้วก็ ทำตามที่เขาบอกนะฮะ ก็เฮ้ย <laughs> เอาเรื่องอยู่นะสเปคเล็กแต่ก็เล่นสนุกดี อันนี้เขาให้มาทำอะไรฮะ อัญเชิญเหรอ โจมตีปกติทำให้เกิดพิษอันนี้น่าสนใจนะฮะ อ๋อ ไปตาม quest สำรวจเหมือนเดิมครับผม มีตอบคำถามด้วย ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ก็เล่นพร้อมเพื่อนๆนี่แหละ เห็นว่าเป็นเกมใหม่น่าเล่นก็จัดไปนะ แต่ว่า skill มีแค่2 เอ้ย skill เดียวเองอะ เนี่ยเก็บเวลก่อนอย่างเงี้ยเริ่มแรงขึ้นแล้วนะ ก็สำรวจพื้นที่ได้นะไม่ใช่ว่าเราจะไปตาม ABC แนะนำอย่างเดียวนะ ลองสำรวจพื้นที่แล้วก็เก็บเวลดู เฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ตีไม่โดนนะ โอเคได้แร่มาแล้ว แร่นี้น่าจะแบบเอามาตีอะไรกับร้านค้านะฮะ การโจมตีปกติสามารถยิงพลังดาบสามารถเอานี่น่าสนใจ ก็เลือก skill ดีๆแล้วกันนะเพราะว่ามีหลาย skill เนาะให้เลือก เดี๋ยวนะ อัพก่อน สายพิษต้องอัพนะ โอ้มันอัพ skill ได้เยอะมากอะ เนี่ยเริ่มแรงขึ้นแล้วเนี่ยอยู่ที่การอัพของเราเนี่ยผมว่าจะแรง จะเอาแบบไหนสายอะไรยังไง ดูดิผมมีรัศมีดาบแล้ว เจ๋งว่ะ เข้าได้ปะ อ๋อไม่มีอะไรอันนี้ นี่ก็น่าจะลุย โอ้ถ้าในมือถือผมว่าเพลินนะ เนี่ยรัศมีดาบผมไกลแล้วเล่นง่ายขึ้นเลย อันนี้กดได้ปะ เฮ้ยยังว่ะต้อง10พุ่งชนสามารถสร้างเล็กน้อย skill แล้วจะแข็งแกร่งเอานี้ดีกว่า โอเคไป แล้วผมเลือกสายพิษดูดิศัตรูติดพิษด้วยนะเห็นไหมสีม่วงๆนะครับผม <laughs> อย่างนี้ดีว่ะ วิ่งตาม นี่เลยนะ เก็บหินด้วยนะครับ หินส้มนะไว้อัพ ช่วงนี้เกมใหญ่ๆยังไม่เปิดนะอย่าง Cat Fantasy ก็ยังไม่เปิดนะ เราเล่นเกมสเปคเล็กไปก่อน พอ Black Clover นี่ถ้าใครเล่น ID เดียวก็ ไม่มีอะไรทำอ่ะแป๊บเดียวก็ตันแล้ว อันนี้อะไรอ่ะอ๋อเก็บได้ เอาฮะ NPC ป่าเต็มไปด้วย monster กลายพันธุ์พวกสามอะไรวะเนี่ย ไม่สนใจฮะลุยต่อ โอ้มีโจมเมธมาด้วย ถ้าไม่ตายนะฮะ นี่อัพได้แล้วก็อัพนะฮะเดี๋ยวดูก่อน เหรียญหินใช้ในการตีบวกอาวุธใช้เพื่อเรียนรู้พรสวรรค์นี่ดีกว่า ผมมันมีให้เลือกเล่นหลายสายครับผม แม่งเลือกไม่ถูกเลย ผมก็เอาติดพิษมาฮะ โอเค NPC นี่คือแนะนำไปหาตีนอย่างเดียวเลยนะ <laughs> ตีนเพียบเลย นี่โอ้โห รัศมีดาบผมกว้างแล้ว โอเควิ่งตามไปเจอบอสนะฮะเดี๋ยวนะ เคลื่อนที่ช้าลง โอเคไป อัพพวกตีพื้นฐานก็ดีครับมันจะรัศมีกว้างดี อ๋อมันให้เรากลับบ้านหรือเปล่า ไปเปิดอันนั้นเลยครับแท่นหินเนี่ยน่าจะเลเวล10โหนี่ฟันธรรมดาดีมากผมบอกเลยนะ ฟันธรรมดาโดยไม่ต้องใช้ skill แบบอัพเลยฮะแม่ง <coughs> แจ่มเลยอะ ไปเยี่ยงทีเดียวหายไหม เนี่ยอัพธรรมดาไม่โคตรแจ่ม นี่ก็ เหมือนเดิม ลุยทั่วแผนที่ครับแล้วก็กลับมา เจอนี้ เปิดแผนที่เหมือนเดิมแล้วก็ไปเจอบอส ดูอันนี้ก่อนนะฮะ เมื่ออัพเวลห่าง HP ต่ำกว่าขีดจำกัดจะฟื้นฟูอ๋อนี่จัดไป damage ไปด้วย ครับเริ่มมีนก มาอยู่แบบเป็นเหมือน barrier รอบๆเลย ก็ต้องลองอัพดูครับอ่านดูมีภาษาไทยแล้วเนาะ ลองอ่าน skill ดูนะผม นี่ฮะไปเจอบอส นี่ warp ไปเจอเลย กด แล้วบอสจะออกมาครับผม ก็เล่นได้เรื่อยๆเพลินๆนะ นี่ ไม่ต้องกลัวครับมี mana อยู่ด้วย ulti ไป ulti ไปเอ้าเฮียบอสหนี เนี่ย ulti ก็โดนอยู่นะติดพิษตลอดอุ้ยติดพิษ100 กว่าแล้ว170 กว่านะฮะ เนี่ยตอนนี้ก็เหลือลูกน้องแล้ว นี่โอเคอยู่นะ เกมเล็กสเปคเล็ก เกมเล็กแต่มันอยู่นะฮะ จบนะฮะ อย่าลืมเก็บรางวัลของบอสด้วยมันบอก ไหนวะ ไม่เห็นมีเลย นี่แค่นี้เองครับผมไม่ได้ยากนะฮะเกมก็ ประมาณนี้ก็เอาไปเล่นกันนะยังไงก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เลยก่อนสวัสดีฮะ